สวัสดีครับ ก็จะมาสอนวิธีการติดตั้งตัว Extend ตัว Line Note นะครับ ก็หลังจากที่ดาวน์โหลดมาแล้ว แล้วก็แตกไฟล์แล้วนะครับ ก็จะได้ไฟล์พวกนี้มาทั้งหมดนะครับ ก็ตั้งไว้ที่ Line Note นะครับอพอแตกไฟล์ได้มาปุ๊บ เราก็เข้ามาที่ตัว Google Chrome ตัวรูป Jigsaw Manage Extend ครับ มันก็จะมาที่หน้านี้ เรามากดเปิดตัว Developer Mode ปุ๊บ อ่า แล้วก็มาโหลดตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เลือกโฟลเดอร์ครับ นี่เลือกโฟลเดอร์ ไปที่ไหนนะ เลือกที่ Line Note ปุ๊บ กด select นี่ Line ก็จะเข้ามาตรงนี้ เรียบร้อยครับ อันนี้ก็คือติดตั้งตัว Extend เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อมาก็ให้เราไปเข้าที่ตัว Line แอดของเรานะครับ เข้าไปที่หน้าแชท เสร็จแล้วก็กดเปิดตัว Extend ครับ ก็ไปที่ตัว Jigsaw ตัวนี้ Line Note ตัวนี้นะครับ ถ้าใครใช้บ่อยๆ กดพินไว้ก็ได้นะครับ นี่ปักหมุดเอาไว้มันก็จะมาแสดงตรงนี้ แล้วกดเปิดขึ้นมาครับ นี่ตัว Extend มันจะอยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับ มันจะแปะจอเอาไว้ด้านข้างตรงนี้ตลอดเลย ซึ่งก็จะใช้เป็นตัวรหัสในการเข้าใช้งานนะครับ ก็สามารถสอบถามเข้ามาเพื่อขอซื้อรหัสได้นะครับ กรอบรหัสก่อน ปึ๊บ ก็ได้เดี๋ยวจะเจนรหัสให้นะครับ ก็เอามาใส่ตรงนี้ กดเปิดใช้งาน รอระบบตรวจสอบสักครู่ครับ นี่มันจะแจ้งวันที่เหลืออยู่ตรงนี้นะครับจำนวนวันที่เหลือ สามารถซื้อวันเพิ่มได้นะครับในการเปลี่ยนคีย์นะ เสร็จแล้วตัวระบบตัวนี้มันจะสร้างตัว template ตัว Data ต่างๆ เอาไว้นะครับ เพื่อที่จะจัดเก็บข้อมูล ทีนี้ก็ให้เราเลือกอที่จัดเก็บข้อมูลครับ ก็กดเลือกโฟลเดอร์ ในที่นี้เนี่ยเดี๋ยวสร้างโฟลเดอร์ที่ดาวน์โหลดนะ สร้างโฟลเดอร์ว่าชื่อว่า Line Data เอาไว้นะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวก็จะเลือกโฟลเดอร์ Line Data ซึ่งถ้าเป็นเพื่อนๆที่เพิ่งสร้างใหม่เอี่ยมอย่างเงี้ย สร้างโฟลเดอร์เอาไว้อันหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับ ที่เราจะได้รู้ว่าเป็นที่จัดเก็บข้อมูลของตัว extension ตัวนี้นะครับ พอได้โฟลเดอร์มาเสร็จกด select folder ปุ๊บ นี่ ระบบแจ้งว่าหน้านี้ยังไม่เจอ ไอ ดี แล้วก็กดไปที่ ตัวแชทอันหนึ่งนะครับ ตัวระบบก็จะโหลดออกมาแล้ว อันนี้คือเดี๋ยวได้เคยสร้างเอาไว้แล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ แต่ว่าถ้าเป็นใหม่เอี่ยมเลยเนี่ย มันก็จะไม่มีข้อมูลอะไรมันก็จะว่างๆแบบนี้ มันก็จะว่างๆแบบนี้เอาไว้นะครับ อ่ะ มาทีนี้เรามาจะดูจะมีสามแท็บนะครับ ทีนี้จะมาสอนใช้งานตัว Extend นะครับ ก็จะมีโน้ต มีส่งข้อความ แล้วก็จัดการข้อความ มาที่ตัวแรกก่อนตัวโน้ตโน้ตเนี่ยคือเหมือนกับการใส่แท็กเหมือนกับการใส่แท็กตรงนี้นะครับ แต่ว่ามันจะเป็นแท็กเฉพาะของตัว Extend นะ จะไม่สามารถฟิลเตอร์ตัว list รายชื่อเพื่อนของเราออกมาได้นะครับ เป็นแค่ติดเพื่อให้เรารู้เฉยๆว่า ลูกค้าท่านนี้เป็นติดแท็กอะไรไว้นะครับ ซึ่งถ้าเป็นตัวของ ไลน์ เองเนี่ย ตัวแท็กอะมันใส่ได้จำกัดนะครับ มันต้องซื้อพรีเมียมเพิ่ม แล้วก็ตัวโน้ตก็เหมือนกันเนี่ย ตัวโน้ตมันก็ใส่ได้แค่หนึ่งโน้ตนะครับแต่ที่ได้คือใส่ได้แค่ห้าแท็กมั้งครับ สร้างได้แค่ห้าแท็กเท่านั้นนะครับ แต่ตัวนี้คือสามารถสร้างได้ไม่จำกัดนะ วิธีการก็กด edit แล้วก็เขียนแท็กเข้าไปเลยว่าเป็นบริการอะไรครับ สมมติว่าอันนี้เป็น ลูกค้ารับถ่ายภาพมาแล้วก็ใส่เลยถ่ายภาพ แบบนี้ แล้วก็ใส่ โน้ตนี่คือแล้วแต่เราเลยนะครับ สามารถใส่โน้ตได้ตามใจชอบเลยนะ ก็สมมติว่าเป็น ชื่อเบอร์ อะไรพวกนี้นะครับ เสร็จแล้วก็กด save ตัวโน้ตตัวนี้ก็จะค้างอยู่แต่ว่าจะแท็กที่ ไอ ดี นะครับว่า ลูกค้าคนนี้ก็จะเรียกแท็กนี้ขึ้นมาได้ตลอดนะครับ ต่อมามาที่ส่งข้อความ สำหรับลูกค้าท่านใหม่ตรงส่งข้อความตัวนี้จะยังไม่มีอะไร เราจะต้องไปที่จัดการข้อความก่อน ไปที่สร้าง template ตัวนี้ก่อน เราต้องตั้งหัวข้อว่าเราจะ เป็นการคิดว่าเราจะส่งข้อความอะไรออกไปนะครับ สมมุติว่าเป็น ข้อความที่ เราขี้เกียจตอบ ขี้เกียจพิมพ์ข้อความยาวๆอะไรแบบนี้นะครับ สมมุติว่าเป็น รายละเอียด เสื้อ ขาว นี้ เราสามารถเพิ่มข้อความรูปภาพวิดีโอไฟล์ พี ดี เอฟ แล้วก็สามารถ ตั้งหน่วงเวลาได้นะครับ หน่วงเวลาเนี่ยคือเพื่อไม่ให้มันพิมพ์ตัวบล็อกเนี่ยตัวบอลลูนเนี่ยติดติดกันเลยตึ๊ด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 อย่างเงี้ยมันก็จะดูเป็นบอท แต่เราสามารถหน่วงเวลาได้ว่า สมมติว่า ข้อความจากบล็อกแรกเนี่ย ข้อความที่หนึ่ง ปุ๊บ แล้วถ้าเราใส่ข้อความที่สอง เข้าไปเลยอย่างนี้ มันก็จะพิมพ์ต่อกันเลยตึ๊ดตึ๊ดแบบนี้ แต่แล้วเราใส่หน่วงเวลา สามารถตั้งหน่วงเวลาเป็นวินาทีหรือนาทีได้นะครับ สมมติว่าหน่วงเวลาสามวินาที แล้วค่อยเป็น ข้อความ ที่สาม นี้นะครับ ใส่รูปภาพ แล้วก็กดโหลดรูปภาพมาได้นะครับ ใส่รูปภาพได้ แล้วก็ ใส่วิดีโอได้นะครับ แบบนี้ แล้วก็ใส่ตัวไฟล์ พี ดี เอฟ ได้นะครับ แบบนี้ ตัวไฟล์ พี ดี เอฟ ก็จะส่งเป็นลิงก์ให้โหลดนะครับ ตัวบอลลูนตรงนี้ สามารถใส่ได้ถึงสิบบอลลูนนะครับ ถ้าเป็นของตัวไลน์เนี่ยจะใส่ได้แค่สามบอลลูนแค่นั้นนะ ต้องซื้อพรีเมียมถึงจะใส่ได้เยอะถึงห้าบอลลูน แต่ว่าถ้าเป็น extension ของตัวดิวเองเนี่ยสามารถใส่ได้ถึงสิบบอลลูนนะครับ อ่ะพอเราตั้งค่าตัวข้อความพวกนี้เสร็จแล้วเนี่ยว่ารายละเอียดเสื้อยืดสีขาวจะมีข้อความที่หนึ่งข้อความที่สองหน่วงสามวิ แล้วค่อยส่งข้อความนี้ข้อความนี้ออกไปนะครับ แล้วก็กด save ปุ๊บมันก็จะเด้งกลับมาที่หน้านี้ รายละเอียดจะอยู่ตรงนี้แหละ เมื่อเราเจอลูกค้าแล้วลูกค้าถามรายละเอียดเสื้อสีขาวปุ๊บเราก็กดส่งปุ๊บ นี่ข้อความที่หนึ่งข้อความที่สอง ก็จะถูกส่งมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็หน่วง ปุ๊บแล้วก็จะส่งรูปภาพส่งวิดีโอส่งไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับตามนี้เลย อ่าเป็นแบบนี้ครับนี่คือตัว ส่วนเสริมนะครับเป็น Line Extension ช่วยพิมพ์นะครับตัวนี้ หรือว่าถ้าเรา มีอยากแก้ไขรายละเอียดนะครับก็เข้าไปแก้ไขได้ตัวนี้ จะกลับมาที่หน้าแก้ไขก็เพิ่มลบได้นะครับลบนี่กากบาทข้างบนบอลลูนมานี่กดลบนะครับเพื่อลบ ครับเปลี่ยนแปลงข้อความรูปภาพอะไรก็แก้ไขได้หมดเสร็จแล้วก็กดเซฟนะครับ อ่าเพียงเท่านี้ครับนี่คือส่วนเสริมตัว extension ตัว LineOA ครับ